สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ IndySoft ครับรายการที่สนับสนุนให้ใช้ซอฟต์แวร์ Opensource กับผมบีมธีรชาติจงกลดีครับและหลังจากที่เราได้เรียนรู้วิธีการติดตั้ง Joomla กันไปแล้ว ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับเครื่องไม้เครื่องมือและก็โครงสร้างต่างๆของ Joomla กันดีกว่าครับ
ในส่วนของตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นการแนะนำเมนูที่สำคัญนะครับ เราลองมาดูกันเลยดีกว่าครับ Add new article นะครับ ก็จะเป็นส่วนของการสร้างเนื้อหาใหม่นะครับ สร้างข่าวใหม่ขึ้นมานะครับ ส่วนของ Article Manager นะครับ ก็เป็นส่วนของการจัดการเนื้อหาหรือข่าวนะครับ แก้ไขก็ได้นะครับ ในส่วนของ Front Page นะครับ ก็จะเป็นส่วนของการโชว์เนื้อหาบน Front Page นะครับ ว่าจะให้โชว์หรือไม่นะครับ ส่วนของ Section Manager นะครับ ก็จะเป็นการจัดการหมวดหมู่หลักนะครับ ส่วนของ Category Manager นะครับ ก็จะเป็นการจัดการของหมวดหมู่ย่อยนะครับ ส่วนของ Media Manager นะครับ ก็จะเป็นส่วนของการจัดการไฟล์ Media ต่างๆนะครับ ส่วนของ Menu Manager นะครับ ก็คือส่วนของการจัดการเมนูต่างๆ ที่เราสร้างขึ้นนะครับ ส่วนของ Language Manager นะครับ ก็จะเป็นส่วนของการจัดการภาษาของ Joomla นะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นส่วนของ User Manager นะครับ ก็จะเป็นการจัดการส่วนของ User นะครับ ต่อมามาดูที่ Site กันเลยนะครับ Site ก็จะมี Control Panel นะครับ Control Panel นะครับ จะเป็นศูนย์รวมเครื่องมือต่างๆนะครับ ต่อมาเป็นเมนูนะครับ เมนูก็จะเป็นศูนย์รวมเมนูต่างๆ ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ต่อมาเป็น Content นะครับ ก็จะเป็นส่วนของการจัดการ Article ต่างๆ ทั้งหมดที่เราสร้างมานะครับ ต่อมาก็เป็นส่วนสุดท้ายคือ Extension นะครับ Extension ก็จะมีส่วนของ Install Uninstall Module นะครับ เอาไว้เพิ่มหรือลบโมดูลต่างๆ ที่เราจะใช้ใน Joomla นะครับ หรือว่าการจัดการโมดูลต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็นการจัดการ Plugin Template หรือว่า Language นะครับ ทีนี้นะครับ เราลองมาดูโครงสร้างการจัดเก็บเนื้อหากันนะครับ การจัดเก็บเนื้อหาจะแบ่งเป็น 3 อย่างก็คือ Section หมวดหมู่หลัก Category ก็คือหมวดหมู่ย่อย Article ก็คือเนื้อหาของข่าวนะครับ หรือว่าพูดง่ายๆก็คือ Article เป็นส่วนหนึ่งของ Category นะครับ Category เป็นส่วนหนึ่งของ Section นะครับ ทีนี้นะครับ เราจะมาดูส่วนที่เราจะสอนทั้งหมดใน Joomla กันนะครับ นี่คือส่วนทั้งหมดในหน้า front page เรานะครับ ที่เราจะสอนก็คือเมนูนะครับ ไม่ว่าจะเป็น top menu หรือว่า main menu นะครับ ในส่วนของเนื้อหาของข่าวนะครับ แล้วก็เป็นโมดูลที่สำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Poll Login Register นะครับ และส่วนสุดท้ายก็คือเว็บบอร์ดนะครับ เราจะสอนการเชื่อมต่อระหว่าง Joomla กับเว็บบอร์ดนะครับ เราลองมา test login กันเลยดีกว่านะครับ ครับ ถ้าเชื่อมต่อกันได้แล้วนะครับ ในส่วนของเว็บบอร์ดนะครับ User นะครับ ก็จะขึ้น Hello แล้วตามด้วยชื่อ User นะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับทีนี้คุณผู้ชมก็ได้รู้จักเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ และโครงสร้างต่างๆของ Joomla กันไปแล้วใช่ไหมล่ะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับและสำหรับในตอนนี้ก็หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับรายการ IndySoft ของเรา ผมและทีมงานรายการ IndySoft ก็ต้องขอลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ